สวยแต่ว่า หลัง
เออ สองสอง
สวย
แย่งแย่ง
โอ้สวยว่ะ
ตกเลย อะไรไม่อ้วนเหรอวะ
สวยนะเอาลูกไว้ ตามน้ำตามน้ำ
นี่เดี๋ยวท่านโม่บ่
ยิงเลย
ซื้อมาแล้วมาดิ
ได้หลายลูกอยู่ตามหลักการ
สุดยอดเลย
ได้หลายลูกอยู่
เห็นบ่
ต่ำกว่าสาม
มันแย่บ่ มันแต่ทิมบ่
เขียว
อย่าลุกขึ้นลุกขึ้น
เลยลูกเลยลูกต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้วยิงมา ไปได้แล้วอีก
ร้อยนะ
จังอะไรมาเนี่ย ที่เด่น
ไปต่อไป
ขายผู้เดียว
เขาอยู่เจ้านะ
คือแม่คิดตาเลย โอ้ยมันไม่ได้แล้วโอ้ย
ลูกอาม่าเอ้ยสบายใจ สองหนึ่งไม่ได้คุยเลย ที่เป็นแต่ทั้งหมด
<laughs>
ไปท้องอีก
อย่าไปปวดเปลี่ยน ตามนี้ตามนี้เลย
นัวใช่ไหม
นัวแต่มือกับผงชูรสผงนัว
แม่แม่นัวครับยายนัวเลยครับ เฮ้ยยังไง ยังไง บอกเขาว่าแจกกรรมการ
แบ็คไส้มาแบ็คไส้มากันยังว่าแจก
แน่นอน จริงๆแล้ว
ได้เลย
หมุน หมุนตัว
พอลูก
เอาสองเลยนะ เอาสองเลย
ไปเลย
เออปัด
เอาสองลูก
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
น้ำหนักได้จะลึกเกิน
เอ้าเอ้า เตะนอกเส้นได้ไหม
เอาเบียดเบียดโอเคเบียด โอเค
อ้าวอ้าวอ้าวลง
กันเลย
กันเลยกันเลย
ไว้ไว้ไว้น้องหมดเวลาแล้ว
นักเว้ยนักเว้ยเขา นักเว้ยแล้วตีเขาอยู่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 ได้ ตัวตีเขา
สวยนะสวยนะ ติด
ตาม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  นี่นี่วันที่สามสองเว้ยนะ โอ้ กินเลย
มาหอดเทบึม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 กินเลย
มันดีแรงเอาสกอร์แล้วน่ะ เออ
สวยนะโอ้ปัด
เฮ้ย
ยิงแม่งเลย
เฮ้ย
แล้วเนี่ย ไล่แม่งวนๆเลย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้มันก็ไม่
โอ้ยโอ้ย สวยนะโอ้สวยโอ้ สวยเลย ฮัลโหล
โอ้ย
สวยนะ ยิง
โอ้ยไปยังไงวะ ตั้งให้พี่
ระวังระวังนะนิดนี้
เขามีพี่คิดของเขา สูตรเขาแต่ ถ่ายรูปเหรอจะถ่ายรูปเหรอ โอ้หาดูยากอ่ะทำอะไร ทำอะไร โอ้
เขาพอดีช่วงจังหวะเขาพอดี
บอล ตอนนั้นก็ได้หลายแล้ว มันซูเปอร์ สี่หนึ่งมัน ต้องรายงาน สวยนะ
ไอ้วัฒนเผ่า ไอ้ยังกดีมาละมึงฮะ ไอ้ยังกดีเบิร์ด
สวยนะ
เฮ้ย
อ้าว เร็วเร็ว
น้ำน้ำ สวยนะ
สวยสวยไป ไปเลยไปเลย โอ้ ใจเย็นเกินที่รัก อ๋อจังหวะแรก ใส่ ไป เขาก็ได้ทำงาน อีกฟ้าเนี่ยเบิร์ดอีกสองกระป๋องเลยนอกจากทั้งนี่แล้วก็อีกสองกระป๋องเลย เฮ้ยอาจารย์
นักรบบางระจัน ค่ะวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน กาฬสินธุ์เอฟซีพบทีมอุดรเอฟซีณสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เป็นของการแข่งขันเวลาสิบหกนาฬิกาสินธุ์ค่ะ ที่สำคัญค่ะ ขอบคุณพี่อเนกทองเจือหรือพี่ตั้มของเรานะคะ แฟนคลับที่ส่งเสียงช่วยเชียร์กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เป็นผู้นำเชียร์ในวันนี้ทุ่มทุกแมตช์เลย ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณผู้จัดการทีม สิงห์บุรีบางระจัน เอฟซี ค่ะ คุณนฤพลตันประดับสิงห์หัวหน้าผู้ฝึกสอนคุณอาซูชินาคามุระค่ะ ขอบคุณ